อุดอุดอุด หมูป่าครับ
หมูป่า
อันนี้หมูป่า
มาเนี่ย
หมูป่าแท้ป่ะหลวงพี่
เนี่ย
โอ้ โอ้
มา
ไม่ไป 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 โอ้ หมูป่าของแท้เลย
เชื่องเลย
ฮะ
เชื่องเลย
เนาะ
เมื่อกี้เดินเดินมานึกว่าตัวอะไรนึกถึงได้วิ่งมา
<laughs>
ลงมาเลย มา รถมา
กลัวน้ำเหรอ
ลงมาได้มาเนี่ย
กลัวน้ำ อุดอุด
มา ลงมา
โอ้ลงน้ำ
ขอน้ำก่อนขอน้ำก่อน ขอน้ำ
มันชอบเล่นน้ำนะครับ
มักน้ำคือหยัง
โอ้ดูดูดู โอ้ดูพี่น้อง
แล้วก็มาเปื้อนได้ทีนี้
โอ้ดู <laughs> เล่น
แล้วมันจะเปื้อนได้ทีนี้
โอ
โอ้บ้อกให้นอนน้ำก็นอน
วิ่งตามมดมือ
ครับ
เราจะมัดเอาไว้ในคอกไว้
อืม เอา <laughs> อู้เขี้ยวสวยนะนะ
ผมคืออย่าง
ครับ
อ้าว
ไอ้ดำ
มาด้วยกันมาเฮาไงอะ
จมูกมันแข็งแข็งขนาดนี่แข็งก็มันบุด บวดบวด
<laughs> อันนี้แท้จากป่าเลยใช่ไหมหลวงพ่อ
ให้สักป่า
อืม
น้อยๆยังมันหูภาษา
อืมครับ
กินขนมก็ต้อง
ต้องป้อนป่ะ
ไปกินกับมือแหละ
อ๋อครับ
ต้องป้อน
อู้สวยนะเนาะ
จับมันมากินได้
คนข้างหลังอ่ะสวยมากเลย
มีแผงมัน
ครับ
ตะมวย พอมีแผงเนาะพอมีแผงมันจะขึ้น
อืม
เวลามันโตเนี่ยแผงมันตั้งขึ้นในทะเลเลย
ครับ
มันโตกับหมาแต่หมาวิ่งมาแต่หมามัน ไหล หันได้แผงเอาไว้ หมาแต่ไอ้ตะกาก็
ดู <laughs> ไอ้มาแล้วหยอก หยอก
ตัดว่าเขาดอก
<laughs> อู้ เล่นสบายเลย ดู
ตัดนี่กระแทก
หมากัดไม่เข้า
ตัดนี่กระแทกเลยตัดนี่กระแทก
<laughs> ครับ
นะ
แล้วมันทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไร
ติดสัตว์ป่ะ
หึ มันเช็ดเนาะ ทำความสะอาด คัน ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> สวยมากเลย สวยจริงๆ
นอนแล้ว
หลวงพ่อมันไม่ไป
ว่าเลี้ยงด้วย
ให้ดูใกล้ๆครับ นี่ นู่ นอนเล่นสบายใจเลย <laughs> ไอตัวนี้ มากัดไม่เข้าอ่ะดูอ่ะ เหนียว ดู <laughs> ไปแล้ว อู้สวยมากเลย วิ่ง ให้หลวงพ่อพาเดินเล่นนะครับ
สั่งให้วิ่งก็วิ่งแน่นอนนะ
โอ้หมูป่าพันธุ์แท้นะนี่ หาดูยากครับ นานๆก็จะได้เจอครับหมูป่า
โอ้โอ้ สั่งให้นอนน้ำก็นอน
เล่นเลย พี่เนตรนภาวิ่งหนี ตอนแรกอยู่โน่นผมนอนอยู่โน่น เห็นหมูป่าเดินมาแต่โน่นแล้ว คิดว่าตอนแรกคิดว่าเป็นควายนะเหมือนควายเลย เดินเดินมาเอ้าเดินพาวิ่งไปอยู่ใกล้รถไมคโครเลย กลัว <laughs> โอ้ถ้ามันชนอ่ะมัน ฉีกเลยนะแผล มันมีเขี้ยวครับ หมูป่า
ทำไรห้าปลาเนี่ย
ปลามาปล่อย เอ้ายังมานี่
ช่างเอ้ยช่าง
ช่างยังไม่มา
น่าจะวัดเนี่ยมั้ง
วัดนี่แหละ
เดินรอบ
ไม่ได้เดินไปเล่นเนาะในวัด เขาบอกว่ามีหลุมโพงด้วยนะ หลุมโพง
ลึกลึกเลยแหละ
โอ้ยรถปูนก็ช้าอยากเสร็จแล้ว เนี่ยรอยหมูป่าครับนี่เต็มเลย พี่เนตรภาวิ่งขึ้นบนนี้แหละ
มีทั้งช้างมีทั้งมู
<laughs> งานนี้อยู่ยาก <laughs> หมูป่านี่น่ากลัวเหมือนกันนะอันตราย แต่อันนี้เขาเลี้ยงไว้ครับก็เลยไม่เป็นอันตราย อู้เท้ายังใหญ่
ช้างมีมูมีป่า
ผม มองเห็นจากนู่นอ่ะผมคิดว่าควาย เดินมาถึงนี้เอ้าไม่ใช่นี่มาหมูป่า อย่างสวยเลยครับ
เห็นแล้วแต่ยังไม่กล้าไงพอมันมาใกล้ก็ขึ้นเลยก็โดดขึ้นเลย หมูป่ามันวิ่งชนอย่างเดียวไอ้พวกนี้
วิ่งแล้วมันงัดพวกเนี้ย วิ่งไปงี้เนาะแล้วเวลามันชนได้ปุ๊บมันจะงัดขึ้นตึกตึกตึกมันจะเคี่ยวมันนี่
ไม่ดูเคี้ยวมันเคี้ยวมันยัง
พวกนี้ถ้ามันได้หักแล้วมันจะฝังเลย
ใหญ่
ฝังอยู่กับต้นไม้พวกเขี้ยวหมูป่าเขี้ยวหมูตัน พี่ติ๋นสงสัยเดินทางไปนู่นนะมั้ง ไปสนามบิน โอ้ย เสียเต้ยครับน้องก็จะกลับมาจากโน่นแล้ว เจอผมไม่ได้เราคอยดูเด้อ งานตอนนี้ก็รอแค่ปูนนะครับ ปูนบ่มา โอ้น้ำขึ้นดีเถอะ ต้องวิทย์ออกนะนี่ ปาด น้ำ วิทย์ออกทางในละบานี้ ต้องลงฝั่งโน้นไปวิทย์น้ำออก ทำได้สวยเนาะ ก็เทไปอย่างนี้เลย เขาไม่ต้องให้แบบอันนี้นะ เขาไม่ต้องทำให้เรียบ
ก็นั่นอิฐที่เหลือ เอาปูนมาโรยแล้วก็วางเป็นคันอีก
ใช่ไหม
ก็เมื่อวานเขาบอกแล้ว
อ๋อ
วางเป็นคันน้ำ ไม่งั้นเขาจะเทนี้ก่อนนะ
เขาเททับอีกวะนี่
ก็เทให้เต็มแบบแล้วก็เอาหินมาวางเรียง
ยังไม่เสร็จง่ายหรอกเนาะ วันหนึ่งเต็มๆ
วันนี้เทปูนทั้งวันนะ
ปูนเขาเข้มดีมากเลย
ทุบไม่อยากแตกนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย
โอ้แข็ง สูตรพิเศษเลยนะ
สเต็งได้200 กว่าเขา สเต็ง ปูนแข็ง
<laughs> ตางมหอยมา ครับ เข้าไป เดี๋ยวปิดไว้นี่แหละเดี๋ยว มาเปิดออก ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ